ครับสวัสดีครับ นายพลฟาร์มไก่พม่ามาล่อนะครับ เดี๋ยวหามาอีกชุดนึงนะครับดูนะครับวันนี้ก็โครงสร้างลงนะครับ26 27ถึง28ครับประมาณนี้แน่นอนครับ ตัวโตนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมให้ราคาครับเป็นโปรนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีก10ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีก10ตัวนะครับ โอเคแป๊บหนึ่ง เริ่มพังเริ่มพังเริ่มพังอ๋อ แล้วก็ชุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มี2ตัวโดนจิกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้มันโดนจิกผมเลยออกนะ2ตัวเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับโดนจิกที่ปีกนะฮะก็เลยออกนะ กำลังกินอาหารนะครับ นี่ผมก็จะแบ่งในราคา เบาๆครับไม่ต้องห่วงนะแต่เกรด VIP นะครับนี่ VIP ผมมีชุดเดียวชุดนี้นะครับ VIP ชุดเดียวชุดนี้นะครับ ใครจะแบ่งได้แบ่งครับผมให้เป็นโปรปีใหม่เลยครับเพราะผม แบ่งแต่ของดีไปให้นะครับเพราะว่าลูกค้าก็จะกลับมาซื้อ ติดต่อซื้อขายกันต่อครับไม่ต้องห่วงครับถ้าไม่ดีก็ไม่ได้จ่ายไปครับยังไงก็ไม่ขี้เหร่นะครับผม ครับสวัสดีครับ